หลับสบายไหมคะ Morning ครับ Morning ครับ Morning ครับสวัสดีครับลูก อ่ะจุ๊บก่อนมาจุ๊บกันก่อนครับค่ะลูก Morning ค่ะ Morning ค่ะลูกเออน่ารัก อ่ะจุ๊บก่อน หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ โอ้สวัสดีครับลูกโอ้โหดีใจดีใจ